วันนี้เป็นเด็กแว่นจ้าวันนี้ผมจะพูดเรียบร้อยครับผมจะพูดเรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้ ทานข้าวกันหรือยังฮะ ผมขออนุญาตทานข้าวสักครู่นะฮะ ข้าวมื้อแรกเป็นอะไรที่ กินยากอ่ะ อืม อืม ยังไม่น้อง อืมอืม อืม หัวข่าวเนี่ย ทำไมแบ็กแมนฟิลเตอร์ไม่เข้าอ่ะ เข้าอยู่เข้าวะ ทำไมแบ็กแมนผมไม่ได้ใส่แว่น ลบเขาก่อน ทำไมแบ็กแมนผมไม่ได้ใส่แว่นนะ ใส่อยู่ปะ ไม่เนี่ย เออทำไมอ่ะทำไม TikTok สองมาตรฐานเนาะ แบ็คแบ็คแมนผมใส่แว่นไม่ได้ ลองตัวนี้ดีกว่า แต่ไอ้หมอนี่ใส่ได้ตลอดเลยเนี่ยไอ้หมอนี่ <laughs> ไอ้หมอนี่คือแบบใส่ใส่แว่นได้แบบ ทุกสถานการณ์อ่ะคือเข้าฟิลเตอร์ตลอด อ่ะงั้นผมจะยืนไลฟ์อย่างนี้นะครับแล้วก็ ให้ให้นายเกิดไปเลยเพื่อน โกเลยดิ แบบคาบ คาบบุลงบุหรี่นะ พอแล้วนี่ผมจะเอาเข้าหน้าตัวเอง รอเดี๋ยวว่าไปเห็นไหมขโมยซีนเนี่ยอืม ไอ้ไอ้ TikTok กดอะไรเนี่ย I love TikTok I love TikTok ครับผมหยอกเล่นครับโอ้พูดให้ไม่ได้เลย บอกสองมาตรฐานปุ๊บเนนโดนข้อหาเลย <laughs> I love TikTok I love TikTok Thailand I love TikTok เด้อ I love เด้อบักหลาเอ้ย โอ้ย ฉีดแบนส่องกันอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมพูดภาษาอีสานบ้าง เขาจะฟัง รู้เรื่องไหม TikTok จะฟังรู้เรื่องปะ คันบอกภาษาอีสานจริงๆคุณพี่กรุณาอ่านแม่หล่อแดจ้าพีซแม่หล่ออยู่ใส่ล่ะแม่หล่อ อืม แม่หล่ออาบน้ำ ออกไปยิมออกไปยิมโอ้ยแม่ ขอโทษครับอธิคาม ไปเลยบอ <laughs> คือเมื่อยแท้ ไปตอนเย็นได้ไหม มันไม่ใช่เวลาออกไปยิมมันตอนตอนบ่ายสองมันควรจะ เล่นเกมอะไรเงี้ยแบบว่าเออ เล่นเกมหรืออาจจะ เล่นกีตาร์ <laughs> มันร้อนแม่เดี๋ยวค่อยออกไปได้ไหม เย็นๆได้ไหม อ๋อเสื้อมีบุหรี่อ๋อโอเคครับเข้าใจ ผมผมว่าผมด่า TikTok Thailand ไป เลิฟอยู่นะ โอเคครับพอแล้ว เพนปากกาไม่เข้ามาผมเพนปากกาน่าจะขึ้นคอนไหมตอนนี้ ครับผม มาไลฟ์แข่งครับไม่ใช่อะไรผมมาไลฟ์แข่งเพนปากกา <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามานะครับก็ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปหา อ้ารู้แล้วแม่ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรผมจะซัก ผ้า นั่นเองผมคิดละ กำลังแบบเออคิดจะทำอะไรดีวะมันหยุด ผมจะซักผ้าจ้า คือกลับมาจากเชียงรายแล้วแบบ ยังไม่ได้ซักผ้าจนตอนเนี้ย ผ่านมา สองปีที่เธอมาหายจาก เขาเขาว่า พ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย กีตาร์เลยปะ เจ็บและช้ำต้องจำทน มีใครฟัง เพื่อชีวิตไหม จนบังคับจิตใจ จากเชียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สู่ในโกลง พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนมานมา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร มีข้าวกินก็พอ นะไปเรื่อยเปื่อยแปลงเนื้อเขา คนไทยพูดไปเรื่อยเอาพอดีผมเป็นคนเอ่อฝรั่งฮะ Hello everybody everyone is uh, today and tomorrow is uh, stay home uh, here ซักผ้า yep uh, I I can eat to chicken chicken right you know <laughs> วันนี้พี่ตูนไม่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วค่ะอามา ขอบฟ้า ต้องกลายเป็นเขาที่พาไป ทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้ สนุกไหม ผมถามตัวเองผมสนุกหรือเปล่า เออ เออ เหนื่อยวะ เหนื่อยจริง ก็วันหยุดนะครับอ่ะมาเข้านี่มันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะเป็นการแบบว่า ปุ๊บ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 สนุกสนานแล้วก็จะพาเข้าสาระก็คือ อ่าวันหยุดนะครับของใครหลายๆคนนะครับก็ใช้ชีวิตซะอย่างมีความสุข แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ไปครับ จะมานั่งถ่ายโทรศัพท์ไปไปใช้ชีวิตเชื่อผม นี่เอาไป อาบแดดประเทศไทยกำลังดีเลยเชื่อผม มันดีมันดี ออกไปหาคนที่คุณรักนะครับโทรหาคนที่คุณรัก แต่ถ้าคุณรักผมคุณก็ เปย์ผมก็ได้ <laughs> คุณก็ส่งของขวัญให้ผมก็ได้ถ้าคุณรักผมผมก็ไม่ไม่ไม่ติดนะผมก็ได้หมดแหละเออ อ่ะก็หาอะไรอร่อยอร่อยทานนะครับเอาไปแบบ เสพโลกบ้างมีอะไรเยอะ บอกคนอื่นนะตัวเองซักผ้าครับไม่มีอะไรโอ้ขอบคุณครับพี่จุ๋ม ครับเนี่ยอย่างเช่นผมก็ ใช้เวลาซักผ้า ครับผม บายครับเจอกันนะจ๊ะ บุยบุย เด็กแว้นมันนี่มาไหน จริงๆหน้าเราก็เซ็กซี่เหมือนกันนะ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจ็บตัวเจ็บตัว จริงๆก็อยากออกไปแบบออกไปดื้อแหละแต่ครับแบบออกไปแบบเออเอาเดินห้องเดินห้างอะไรแบบแต่ก็นั่นแหละเจ็บเจ็บตัวอยู่ <laughs> ไม่น่าเลยสรรหาไอ้จริงๆอยากเล่าเรื่องนี้บ้างนะไอ้แม่อุ้มกับพ่อตุ้มเขาบอกอยู่กับน้องก็พูดอยู่ว่า ไปนี่แหละไปด้วยกันอันตรายเอารถไป ไม่ขาดคำ <sighs> แต่ก็ดีนะครับ ฟาดคอครับฟาดคอ พักก่อนเนาะ ไม่ให้พัก ไปใช้ชีวิตซะ หมายถึงใครครับหมายถึงผมเหรอ หมายถึงว่าให้ผมพักเหรอ จ้าพักอยู่แล้วจ้า ก็อยู่บ้านเนี่ยเห็นไหมอยู่บ้านซักผ้าไง เออ เด็กดีตาย โอเคครับบ๊ายบายนะคิดถึงนะทุกคนคิดถึงมากๆไว้เจอกันนะครับ เสีย เฮ้ยทำไมนะทำน่ารักกันเนี่ย มีความแบ๊วนะฮะ ช็อตช็อตทำไมเนี่ยช็อตตลอด